สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นสามีพี่ติ๋มนะคะ ไปหาปลามาเฮ็ดอะไรก็คือได้มาตึกบ่คือไรหม้อง
ตึกแห
ตึกแห เป็น ก็จริงๆแล้วงานอดิเรกก็คือชอบตึกแหแมันบอก
ครับ
อันนี้ดูแฟนพี่ติ๋มนะพี่น้อง FC สวัสดีครับ แฟนพี่ติ๋มขยันมากหลังจากที่ทำงานเลิกงานมานี่คือหาปลา กินแน่ขายน้ำเพราะว่ากินบ่อยก็เบื่อใช่ไหม ขายเอาไปแลกหมูแลกไก่แลกเนื้อ เป็น นี่พี่น้อง ปลาขาวหน้าได้พี่น้อง อันนี้คือเรียกไม่ใช่ปลาขาวนี่เขาเรียกว่าปลาอะไรนี่ ตะเพียนเหรอ
ปลาอีเก่ง
ฮะ
ปลาอีเก่ง
คือว่าแนวนั้น
เขาว่าอีเก่งอีเก่ง ปลาอีเก่งก็ปลาสอย
แมวเหมียวนะคะ ได้ทั้งหมดกี่กิโลนี่เอากับหมูบ่
คนเดียวเลยแหละ
อ๋อคนเดียวเลยหรือคนเดียวบ่ได้กับหมูแล้วก็หารกันบ่ได้ อ๋อ ตึกอยู่ไสนี่
จุดพับลำห้วย
ตามห้วยหนองคลองบึงเป็นห้วยธรรมชาติเลยพี่น้อง มันสิบ่คาว เพราะว่าเป็นปลาธรรมชาติเอาท่าตั้งแต่เกลือซื้อๆปกติน้องก็เอาไปซื้อไปแล้วก็เอาไปท่าเกลือแล้วก็ปิ้งเอาไปย่างบาร์บีคิว เอา
เอามา
เอานี่ค่ะ
แบ่งให้ไปปี
พี่ติ๋มนะคะ ไอ้ตัวนั้นเป็นปลาเนี่ยแต่ตัวนี้
ตัวนี้ปลารวม
อ๋อปลารวม
ปลาขาวหน้าปลาอันนี้
ใส่เวลาจะชั่วโมง เปิดมืออยู่บ่วันนี้หยุดเหรอ
หยุดนี่
อ๋อ
ก็ตั้งแต่5 โมง
แต่5 โมงเช้า
แม่น
ความสูงกับมวลปกติก็ได้หลายกว่านี้เนาะ
ถูกต้อง
ให้ไปปีงนะคะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ติ๋ม
เอาอบเกียร์ วันนี้จะไปให้ยายในบ้าน
เอาขนุนไปด้วย แบ่งขนุนให้สามีด้วย
ค่ะ
มีบักหมี่น้ำเด้อบักหมี่สุก
ไปให้ยายปีงอบเกียร์ปีง
บ่ธรรมดาเด้อนี่พี่น้อง เพราะว่ากว่าสิได้มานี่ใช้เวลาโดนแน่ พอแล้วเยอะแยะแล้วพี่ติ๋มเก็บไว้เอาออกสักสองสามตัว เอาไปปิ้งแค่หีบเดียว เอาไปขายพอได้
เอาไว้
เดี๋ยวปั้นไม่กินนะ ไปลงนั่น
อันนี้คั่วเฮ็ดปลาแดก
เอ้า เป็นหยังคือบ่เอาไปขาย
ไปใส่ มันกี่ขายไป
เอาไปขายเอาไปขาย ถุงละ20ถุงละ20ไป
มันบ่หลาย
อย่างน้อยมันได้อยู่แล้วนะ3-4ถุงนะ
นั่นน่ะ
ทำเป็นเล่นไป ปลาสดๆหากินยากนะเนี่ยเพราะว่ามันเป็นหน้าแล้ง
เที่ยวหน้าก่อนเราเฮ็ดปลาแดกให้มันเต็มปุก
เอาไปหาเห็ดปลาแดกไปบอกไปขายเหล้าตัว
แต่มันเต็มหมดเลยนะ
เต็มแล้วเห็นไหมล่ะ
เอาอย่าไปกินบ่
เอาใส่ถุงเลย
เออเฮ็ดไว้กินเจ้าของนี่ เอาไว้กินเจ้าของ ตากอีหยังนี่
เอางี้พี่ติ๋ม
อีหยังนี่
ขอซื้อทั้งหมดนี้นี่
จะไปเฮ็ดหยัง
แผ่กลางตากแดดให้หน่อย จะไปกินต่างประเทศนี่ เอาจะขายเท่าไหร่นี่ ทำให้ด้วย ทำแห้ง แล้วแม่แม่ FC เนาะลงความคิดเห็นเพราะได้มีกำลังใจนี่
เอานั่นผู้ใดผู้พา
นั่นแน่ อย่างน้อยยังจะได้ค่า กาแฟเย็นค่าน้ำปั่นมีกำลังใจนะ ทำไปเล่นไป
ไปจูหน้า
จะมาทำแต่ปลาร้าปลาเลอใส่ในกระปุกไม่ได้ไม่มีกำลังใจ นี่ ได้แล้วค่ะพี่น้องต้องขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเลยนะคะ เพราะว่าเอาไปปิ้งกินต่างประเทศเอาไปอบก็ได้เอาไปปิ้งถูกใจ แวะกลางแวะกลางเลย แม่น้ำฝนจ๋า ถูกใจเลยนี่
อืม เรื่องเพลงหน่อยเอาหนังเนี่ย เอาไปอบเกียร์ปีหมกถั่ว จำมันสดสดแฉบเป็นหวานเนี่ยหวานเนี่ย
น่าเห็นบ่ล่ะ <laughs> มีการสั่งด้วยโอ้โห
โฆษณาสินค้าแบบ
โฆษณาสินค้าแบบคัก <laughs> อันนี้ก็ เห็นบ่ พาชั่ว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 เห็นบ่ ต้องขอบคุณเชฟนะคะ ใส่ขี้ปลา เห็นบ่ใกล้สิกลับต่างประเทศแล้วพอดีแห้งพอดีเนาะ
เก็บเข้าตู้เย็นไว้ก่อนมื้อนี้มื้อเช้าก็สิได้กลับ
นะ บ่มีปัญหาคือล้างแช่น้ำเกลือให้ขี้มันออกเพราะว่ามันบ่ขมซื่อๆนี่
บ่ขม
ไม่เอาขี้มันออกนะ
เอาออกอยู่แล้วน้องฝีมัน
เออล้างน้ำเกลือขี้มันออกแล้วมันก็จะไม่ขม
อืม
ปลาสดๆเลยค่ะ ทั้งหาทั้งครัวนะคะ บ่หรูหรา ไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณแฟน เห็นไหมรถพี่ติ๋มล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง แต่นกมันก็มาขี่อีหลีเนาะวางหนีเนาะ นี่
มันง่อยอันสายไฟเลี้ยงเลี้ยงนะ
ใช่ นี่มันยังขี้อีกนะ นี่มี 2-3 จุด คุณแฟนพี่ติ๋มให้ปลาเนี่ย
ครับขอบคุณครับ
ไปโอบเกลือ ปิ้ง ต้องเอาไม้จิ้มไม้เสียบลูกชิ้นนะจิ้มจิ้ม นี่นะ เอานี่เอา ที่เหลือได้ปลาแห้งไปกินต่างประเทศละ อะไร คุณแฟนคุณหัวเราะอะไร
นึกว่าฮ้อนในรถ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ
วันนี้ขับรถคุณตานะคะ ขับรถพ่อเฒ่า คุณแฟนได้ปลาไปกินต่างประเทศด้วยนะ ดูสิ
นั่นจ้ะ
นั่นไงให้พ่อเบสครัวแล้วก็ให้พี่ติ๋มตากแห้งให้
ปลายัง
ปลาแบบนี้แหละปลาขาวนี่นี่นี่ที่พี่ติ๋มให้
ขากลับพี่ก้อยครับเด้อ
คุณขับ มันจะได้เป็น
พยาน
มันจะได้เป็นค่อยๆไป
พยานมันเข้าโหหน้าบ้าน
ไม่เข้าหรอกคุณก็เบรกสิ แล้วเมื่อไหร่จะเป็นคุณจะไปอันนี้ คุณแฟนหยิบถุงอันนี้ขึ้นมาปิดคลิป
บ้านมีตัวยังไง
ใช่
ตำมักโทพอดีเลย
ตำถั่วปิ้งปลา
พี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบายไปมึงห้ามปิ้งไป
ไปทำบาร์บีคิว เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องพี่เป้หันหน้ามาดีๆก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เก่งไหมวันนี้ขยันขับรถนะวันนี้นะ2 คันนะพี่น้อง พอขับของคุณเมียเป็นยังไงบ้าง ฮะ
สบาย
นั่นนี่ของคุณตาล่ะ ฮะ ขับของคุณตาเป็นยังไงบ้าง ตบยุงให้หน่อยสินี่
ไม่โอเคเท่าไรเพราะไม่ถนัด มันด่า แล้วสิบ่เหินรอดหรือเปล่า
คุณตากระจกแหวนมันเล็กต้องไปเปลี่ยนให้แกใหม่ถ้าเกิดแก อันนั้นดีๆ ต้องไปเช็ครถเช็ครางให้แกมาเมื่อกี้ก็ไม่ได้เช็ค
เป็นน้ำท่อมัน ท่อมันสิรูด
ให้
ท่อขัน
แกเอารถไปเช็คแล้วก็ไปขันตรงอันนั้นท่อมัน6350นี่ทะเบียนรถคุณตาออกนะเมื่อกี้นี่
หืม
63
อืมมื้อนี้ก็36
โอเคค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้า
อยู่บ่
บ๊ายบายค่ะพี่น้อง